เฮ้ยโยสวัสดีครับ ผมบอสครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในช่องของ Big Boss Official วันนี้เราจะมา react เพลงพ่อพ่อพ่อมึงสิ พ่อมึงสิของพารามนะครับ feat กับ Liberate P นะครับ Chom Chumkasian Repaze T-BIGGEST GSUS2 แล้วก็ วัน โฟ นะครับ จะเป็นยังไง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เงียบครับ การเซ็งร้านปิดชั่วคราว
ช่วงนี้กูร้อนว่ากูว่าไม่ใช่ที่อากาศ วัคซีนมึงคุณภาพแต่มีแค่ธาตุไอสัตว์แค่อากาศ กูว่าพวกมึงมาทำหน้าที่มาเป็นก็แค่เป็นกาฝากกูเหมือนจะเห็นว่าเศรษฐกิจมันดีแต่ว่ากูตาฝาดแม่งบอกแม่งพร้อมว่ะทำไมกูเห็นแค่พร้อมเพย์คนป่วยแม่งล้นโรงพยาบาลคนตาดำๆทำไมมึงพร้อมเทพวกมึงมันทำจนเละเลยยำกูเลยจะบอกพวกมึงสักข้อหนึ่งมึงบอกรัฐบาลที่ดีที่สุดคือรัฐบาลนี้ไปบอกพ่อมึง
คนไม่สนอะไรที่ใจมึงโคตรจะส้นตีนมึงเป็นมนุษย์หรือ ดี เอ็น เอ มึงมีตัวเหี้ยอยู่ในยีนไม่บริหารคอยแต่จะหาเงินทอนภาษีเอามากินมึงห่วงอะไรชีวิตคนไทยหรือผลกำไรจากวัคซีนมึงยอมรับความผิดไม่ได้มึงบอกมึงจะไม่พ่ายมึงสู้อยู่กับใครมึงตอบกูที่คำถามง่ายๆบนกองซากศพของคนในชาติมึงบอกว่าไพร่เอาเรือดำน้ำให้พ่อมึงแดกไม่แน่มันอาจจะลด
เอาเรือดำน้ำให้พ่อมึงแดก โอ้
แค่ก็แค่ผู้ใหญ่เฮียเด็กมันถึงไม่ไหวบังคับให้คนเคารพไม่เพ้อจริงๆคงทำไม่ได้อำนาจบังคับบัญชามาใช้ข้างนอกกูว่าไม่ใช่อดีตมึงอาจจะพอใจที่หลงตัวเองอยู่ในค่ายไม่สนชีวิตมนุษย์มึงเหมือนกับพูดมาจุดติอำนาจที่มีมันลวงตาพูดอีกก็ถูกอีกหน้ากากมึงหนาจัดไม่รู้กี่ครั้งที่ถูกฉีกแม้ปิดทองหลังพระไปปิดหลังพ่อมึงสิ
พยายามปีนขึ้นมาจากหลุมความจนใช้เงินเป็นบันไดทั้งที่รู้ไม่มั่นคงเพราะถ้าตัวกูแม่นโดนผึ่งได้เงื่อนมันจนไม่สามารถที่จะขยับเพราะที่จะฉุดเราจมคนข้างบนเห็นแล้วดิ้นเราทนแต่เขาเลือกที่จะไม่ยื่นปล่อยเราทุกข์เราทมยืนยิ้มเยาะเย้ยหยันทำทรงที่เห็นพวกเราพยายามจะหนีเอาจากระบบวิ่งออกจากกรอบวังวนคุยข้างบนกินไว้สบายใจสมมติเราไม่กินเลือกกินเนื้อกันเองกัดแย่งกันเพื่อเศษอาหารแม่งโยนเศษพวกให้เราสำนึกยำเกงมึงจะยอมทนให้เป็นตามกรรมตามเวรหรือมึงจะร่วมสู้ไปกับกูสู้ไปพังมันเบรกมึงไม่ต้องตอบแต่จงแสดงให้ดูแล้วมันลุยกับกู It's time to
พร้อมพลีเพื่อนักดนตรีรุ่นน้องเพื่อปากท้องในวันที่มันไม่มีผู้นำทำให้มึงเดือดร้อนแถมยังฟ้องว่าพวกเราไม่ดีห้ามศิลปินเรียกร้องเพราะเสียงสะท้อนพวกกูคงจะก้องดีคืนความสุขให้พี่น้องเพลงที่มึงร้องแม่งน่าสมเพชดีความอัปยศที่ประเทศมีไหลมึงไม่ยศแม่งทุเรศดีพร้อมกันกระทำที่บัดซบด้านที่มึงคนไปรบไม่มีวันทำประเทศดีกูร้องตะโกนแบบไม่ยอมต ยอมทุกอย่างสิ่งที่กูมีเพื่อรอวันที่มึงได้ชิบหายและผู้นำทั้งหลายพวกมึงต้องไม่ตายดีจำไว้ว่าคนกลางคืนไม่ได้ทำให้พ่อมึงตายความสุขที่อยากได้คืนไม่ใช่ปล่อยให้พวกกูตาย
อืม
กูอยากเต้นกินรำกินเพื่อให้พ่อแม่สบายกูขอให้พ่อมึงตายก่อนที่ศิลปะของพวกกูกำลังจะตาย
พวกมึงโยนความหวังเล่นเหมือนกับลูกข่างในระหว่างที่โยนหลายคนลงจากตึกสูงชันโยนขึ้นวันใครบางคนให้ความเดียวได้โยนความตายลงจากคานพร้อมกับเชือกแขวนคอโยนคนทิ้งไว้ให้รอข้างสะพานลอยโยนประชาชนให้คอยตากฝนโยนหนทางลอดกองทิ้งเอาไว้กลางถนนโยนทุกๆเหตุผลเอาไว้ข้างทางเอาแต่โยนให้ประชาชนไม่ยอมรับผิดเอาแต่โยนให้กูอดทนไม่ยอมรับฟังข้อตำหนิเอาแต่โยนเอาแต่โยนเอาแต่โยนเอาแต่นี่คือเสียงตะโกนเนี่ยมึงลองโยนให้พ่อมึงสิ
Yeah พอมึงเซพอมึงเซพอมึงเซที่ยังไม่รู้ตัวกูด่าพ่อมึงเด้คนตายกันทุกวันนี้แล้วของมึงเนี่ยพอมึงเซพอมึงเซพอมึงเซยิ้มแย้มกันละกันยิ้มกับพ่อมึงเซนาจ้าจ้ากับพ่อมึงเด้กราบเลียนไปกับกับพ่อมึงเซงอมากทำไมไม่เงียบเอ้ยคนตาย
กลับเดี๋ยวไปกลับกับพ่อมึงสิ
หาเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยทำควยอะไรกันอยู่พวกเลยขึ้นไอ้เหี้ยกลับคำแม่งทุกวันเลยเนี่ยลิ้นพริกลิ้นเปียกัดกินพวกมึงกัดเก่งเด็กมึงพวกมึงหัดเบ่งกฎเกณฑ์พวกมึงปรับเก่งประชาชนพวกมึงจับเก่งพวกกูไม่มีหรอกสมัครคารวะแจกมึงด้วยคนถ้ามึงอยากจะปะทะถ้ากูออกตายสักอยากได้คารวะคนนั้นตายข้างถนนผู้บันได้เทชนะจับเด็กจับนักร้องนักแสดงกองบัตรกองที่นั่งกองคะแนนเปลี่ยนกฎเอาพวกพอคือสแตนมึงไม่เอาแต่พวกมึงมึงไม่เอาหรอกผู้แทนพอมึงเซพอมึงเซพอมึงเซจะกดได้ทั้งวัดได้มึงพอมึงเซไม่ถนัดอยู่กับพ่อมึงเด้ลาออกได้ละมังเพ่พนังงอเราจะตะกะมอบอกให้พอแล้วทำไมไม่พอกูไม่ไหวแล้วกูจะไม่รอพอมึงเซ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 
อ่า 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 โอ้ยเหี้ยเดือดจังวะ ไอ้เชี่ย โอ้ ฮ่า โคตรเดือด คือมันก็ มันก็แย่จริงๆอะนะครับ นี่คือเสียง เสียงที่ทุกคนอยากจะพูดแต่บางทีก็ไม่มีโอกาสที่จะได้พูด พี่ๆเขาพูดให้หมดแล้วขอบคุณขอบคุณมากจริงๆครับ ไม่รู้จะพูดอะไร สู้ๆครับอยากให้ทุกคน ไม่อยากจะบอกว่าสู้อะเอาจริงๆคือมันสู้มันสองจะสองปีแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเนาะ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไป มันโดนทุกหย่อมย่าโดนทุกชนชั้นโดนหมด แม้กระทั่งตัวผมเองก็โดนนะฮะโดนสั่งปิดร้านนู่นนี่นั่น สู้ๆครับทุกคน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Big Boss Official ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผม react เพลงอะไรคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด สวัสดีครับ
Yeah พอมึงเซพอมึงเซพอมึงเซที่ยังไม่รู้ตัวกูจะพอมึงเด้คนตายกันทุกวันนี้แล้วของมึงเนี่ยพอมึงเซพอมึงเซพอมึงเซยิ้มแย้มกันละกันยิ้มกับพ่อมึงเซนะจ้าจ้ากับพ่อมึงเด้กราบเลียนไปกับกับพ่อมึงเซงอมากทำไมไม่เงียบเอ้ยคนตายหาเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยทำควยอะไรกันอยู่พวกเลยขึ้นไอ้เหี้ยกลับคำแม่งทุกวันเลยเนี่ยลิ้นพลิกลิ้นเปีย